สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสร น้ำพิลานิสิตชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาการศึกษาประถมวัยค่ะ วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมดีๆ ที่จะแนะนำให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ได้ทำร่วมกับน้องๆที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาทางด้านการควบคุมอารมณ์ของเด็กประถมวัยนั่นเองนะคะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่ ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมือของน้องด้วยนะคะ แล้วก็พัฒนาด้านอารมณ์จิตใจสังคม แล้วก็สติปัญญาด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ง่ายมากๆเลยค่ะ มีวิธีการทำที่ง่ายด้วย ถ้าผู้ปกครองพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ
ทำศิลปะบนจานกระดาษค่ะ 1 จานกระดาษ 2 กาว TOA 3 กรรไกร 4 เชือกไหมพรม 5 ลวดไหมพรม และ 6 ปากกาเมจิกค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะใช้เป็นเชือกไหมพรมตัดเป็นเส้นเล็กๆ แบบนี้นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เลย จากนั้นเนี่ยเราก็ทากาว TOA ลงบนขอบกระดาษด้านบนค่ะ นี่ทาไปเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็นำเชือกไหมพรมที่ตัดเป็นเส้นเล็กๆ เมื่อกี้นะคะ มาวางติดไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นเส้นผมของใบหน้าของเราค่ะ นี่เด็กๆสามารถติดตามความต้องการของตนเองได้เลยนะคะ นี่พี่เดียก็จะติดไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยเรามาทำอะไรต่อดีคะเด็กๆ นี่ จะได้แล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็นำปากกาเมจิกมาวาดเป็นตาของเราค่ะ นี่พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถนำกิจกรรมนี้มาช่วยให้เด็กๆเนี่ยฝึกสมาธิได้ด้วยนะคะ นี่เลยจากนั้นเนี่ยเราก็จะติดกาวที่เชือกไหมพรมค่ะ เพื่อจะทำเป็นหน้ายิ้มอันแสนสดใสของเรา นี่เลยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ และอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายนะคะ